สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะคะ มาถึงปลายภาคกันแล้วนะคะเราก็จะสอบกันแล้วใช่ไหมวันนี้นะคะคุณน้ำตาลก็เลยจะมาทบทวนบทเรียนก่อนสอบให้กับเด็กๆกันนะคะจะได้มีความรู้ทบทวนกันทั้งหมดเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ จำได้ไหมว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง แรกๆเลยเราจะเรียนกันในเรื่องของการอาบน้ำการสระผมการดูแลรักษาความสะอาดนะคะของถุงเท้ารองเท้าก็การซักเสื้อผ้าใช่ไหมคะวันนี้ครูจะพูดสรุปรวมคร่าวๆเลยก็คือเด็กๆต้องดูแลรักษาความสะอาดของของใช้นะคะที่อยู่รอบๆตัวเรารวมถึงตัวเราเองก็ต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะคะสระผมเป็นประจำนะคะไม่ทิ้งให้หมักหมมซึ่งจะเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคและสุขอนามัยที่ไม่ดีได้นะคะดังนั้นเด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองนะคะของใช้อะไรเราก็ต้องดูแลใช่ไหมอ่ะนี่จบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะคะเด็กๆจำได้อยู่แล้วครูเชื่อว่าเด็กๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปด้วยนะคะก็ขอเน้นย้ำให้เอาไปใช้อย่างสม่ำเสมอทำให้เต็มที่ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะรักษาสุขภาพอนามัยของตนเองต่อไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราเรียนกันนะคะนั่นก็คืออาหารหลัก5หมู่นั่นเองนะคะเป็นอาหาร5ประเภทที่เราเรียนกันไปว่า มีสารอาหารอะไรบ้างที่ร่างกายควรได้รับนะคะแล้วก็สารอาหารเหล่านี้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะซึ่ง5หมู่ประกอบไปด้วย หมู่แรกนะคะก็คือโปรตีนมีเนื้อสัตว์ไข่นมและถั่วใช่ไหมคะ โปรตีนช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอช่วยให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเจริญแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตนะคะ หมู่ที่2คือคาร์โบไฮเดรตค่ะมีข้าวแป้งเผือกมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ คาร์โบไฮเดรตช่วยในการให้พลังงานแก่ร่างกายทำให้เรามีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆ3นะคะก็คือวิตามินพืชและผักต่างๆนะคะ และผลไม้บางชนิดด้วยนะคะ วิตามินเนี่ยช่วยให้ผิวพรรณแจ่มใสใช่ไหมคะผ่องใสนะคะ แล้วก็ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยป้องกันโรคต่างๆให้กับเราได้นะคะและทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ อีกชนิดหนึ่งคือเกลือแร่นะคะอยู่ในผลไม้แล้วก็ผักต่างๆบางชนิดด้วยเนาะเกลือแร่นะคะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ หมู่สุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือไขมันค่ะไขมันนี้มีทั้งจากพืชและจากสัตว์นะคะ มะพร้าวใช่ไหมคะมะกอก ปาล์มนะคะถั่วเหลืองนะคะเอามาทำน้ำมันแล้วก็ในผลิตภัณฑ์จากวัวนะคะหรือไก่หรืออะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีใช่ไหมพวกเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่อย่างนี้นะคะเขาก็มีไขมันเช่นเดียวกันแล้วก็นมเนยชีสนะคะ รวมถึงน้ำมันหมูน้ำมันอะไรเงี้ยนะที่ทำจากสัตว์นะคะก็เป็นไขมันหมดเลย นะคะนี่ตามนี้เลยนะคะน้ำมันงาด้วยนะน้ำมันมะพร้าวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไขมันเนี่ยช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ขาดไม่ได้นะเราต้องกินนะคะแต่ถ้ากินมากเกินไปก็ทำให้อ้วนนั่นเอง นะคะอีกอันนึงที่เราเรียนผ่านกันมานั่นก็คืออาการเจ็บป่วยที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะก็ได้แก่ หลายๆโรคเลยใช่ไหม <laughs> อาการเจ็บป่วยเนี่ยก็เกิดจากการที่มีเชื้อโรคเข้ามา เข้าสู่ร่างกายเรานะคะร่างกายทำงานผิดปกติหรือการประสบอุบัติเหตุนั่นเองนะคะเมื่อเราเป็นโรคหรือได้รับบาดเจ็บก็จะทำให้ร่างกายอ่อนแอลงเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆไม่ได้นะคะเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาดูแล อาการเจ็บปวดที่เราควรรู้อย่างแรกก็คือตัวร้อนมีไข้นะคะผิวหนังเนี่ยมีความร้อนสูงกว่าปกตินะคะ ตามข้อพับท้องปากใต้รักแร้แล้วก็หน้าผากเนี่ยจะสูงขึ้นมากๆเลยนะคะมีอาการปวดหัวเวียนหัวก็คือรู้สึกปวดบริเวณศีรษะของตัวเองนะคะว่าเหมือนรอบตัวกำลังหมุนอย่างนี้เนาะมีน้ำมูกแล้วก็ไอนะคะก็คือมีน้ำมูกนะคะของเหลวใสเนี่ยไหลออกมาจากทางจมูกคัดจมูกหายใจไม่ค่อยออกแล้วก็มีอาการไอนะคะ ท้องเสียอันนี้ก็คือการถ่ายเหลวมากกว่า3ครั้งต่อวันนะคะแล้วก็มีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะคะ ปวดท้องอันนี้เด็กๆเป็นกันบ่อยนะคะท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องมีลมในท้องรู้สึกไม่ค่อยสบายตรงท้องนะคะปวดท้องตรงลิ้นปี่หรือตรงชายโครงด้านซ้ายอันนี้นะคะรู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหมต้องมากินยานะคะ แล้วก็ฟกช้ำอันนี้ก็คือบาดแผลนะมีรอยฟกช้ำนะคะมีสีคล้ำกว่าบริเวณอื่นมันเกิดจากการที่เราไปกระแทกหรือชนสิ่งของต่างๆนะคะต้องมันเป็นโนขึ้นมาด้วยเนาะถ้าเป็นตรงศีรษะนะคะ ผื่นคันนะคะก็คือมีเม็ดแดงๆขึ้นบริเวณผิวหนังแล้วก็มีอาการคันนั่นเอง แล้วก็เลือดกำเดาไหลนะคะมีเลือดไหลออกทางจมูกใช่ไหมจากอากาศร้อนเส้นเลือดฝอยแตกหรือการแคะจมูกนะคะ แผลถลอกอันนี้เราได้เรียนวิธีการทำแผลไปด้วยใช่ไหมคะเด็กๆเนาะมีบาดแผลเลือดออกนะคะเกิดจากการหกล้มหรือสิ่งของมีคมบาดนะคะวิธีการทำแผลทบทวนคร่าวๆใช่ไหมคะเด็กๆก็ใช้น้ำเกลือนะคะล้างใช่ไหมทำความสะอาดบาดแผลถ้าเกิดว่าอ่ะครูลืมอันแรกไปนะถ้าเกิดว่ามีเลือดออกมากๆต้องใช้ผ้าก๊อซหรือสำลีกดห้ามเลือดก่อนใช่ไหมคะหลังจากนั้นใช้น้ำเกลือล้างแผลให้สะอาดนะคะแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดรอบบาดแผลหลังจากนั้นให้ใส่ยา ใส่แผลสดอย่างพวกเบตาดีนนะคะลงบนแผลให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ปิดแผลนะคะด้วยพลาสเตอร์หรือผ้าก๊อซนะคะแล้วตบท้ายด้วยเทปแต่งแผลสำหรับผ้าก๊อซเนาะแค่นี้เองค่ะเราก็สามารถทำได้กันทุกคนเลยได้ลองฝึกกันแล้วด้วยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงที่จะเป็นกันบ่อยๆในเด็กๆนั่นก็คือการปวดฟันเนื่องจากฟันผุนะคะ ใช่ไหมมักจะเป็นกันบ่อยๆนะคะปวดตุบๆเลยเนาะนะคะยังไม่จบครูขอโทษนะคะเดี๋ยวเราไป ต่อกันในเรื่องของอันตรายภายในบ้านนะคะ สำหรับในบ้านของเรานะคะก็จะมีอันตรายเกิดขึ้นใช่ไหมเราเรียนเรื่องอันตรายกันไปมีทั้งในบ้านนะคะในโรงเรียนนะคะ การ อันตรายที่เกิดจากการเล่นของเล่นแล้วก็การเดินทางเดี๋ยววันนี้ครูจะพูดสรุปคร่าวๆนะคะอีกรอบหนึ่งเพื่อเด็กๆจะได้นำความรู้ทบทวนนะคะไปใช้ในการสอบนะคะ อันตรายก็คือหมายถึงเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บเจ็บป่วยหรือสูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียสิ่งของนะคะหรืออาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ อันตรายภายในบ้านนะคะก็อาจจะมีเกิดจากของมีคมต่างๆนะคะเกิดจากไฟนะคะเกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็เกิดจากโจรขึ้นบ้านนะคะ หรือการลื่นหกล้มนะคะหรือสาเหตุอื่นๆอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านได้นะคะ อันตรายภายในบ้านเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแม้ว่าบ้านจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆทุกคนอยู่แล้วแต่ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวังนะคะการใช้สิ่งของเครื่องมือนะคะที่เราใช้ไม่เป็นไม่ถูกวิธีก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะดังนั้นต้องระวังให้มากๆนะคะ อีกอันนึงที่เราเรียนผ่านกันไปนั่นก็คืออันตรายที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนเนี่ยมีคนอยู่ด้วยกันหลายคนบางทีมันก็เกิดอันตรายได้ใช่ไหมคะเราอาจจะไม่ระมัดระวังด้วยเนาะ อันตรายที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะคะก็มีในห้องเรียนนะคะอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการทำกิจกรรมในชั้นเรียนก็สามารถทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะบางอย่างแหลมคมบางอย่างเราเอามาเล่นกันแล้วก็ใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ ในห้องน้ำก็อาจจะเกิดการลื่นหกล้มนะคะหรือบางคนถ้าไปนั่งบนชักโครกก็อาจจะตกลงมาแล้วเป็นบาดแผลได้เนาะนะคะแบบไปนั่งยองๆนะคะไม่เอาก้นติด กับ ชักโครกให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะคะก็จะเกิดอันตรายได้ นะคะแล้วก็ในโรงอาหารก็อาจจะมีการลื่นนะคะ ใช่จากเศษอาหารจากแบบการวิ่งไปวิ่งมานะคะการแบบไม่เดินของเด็กๆนั่นแหละก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ นี่หรือว่าการแบบถูกช้อนส้อมถูกอะไรอย่างนี้นะคะ แก้วตกแตกถ้าสำหรับคนที่เอาแก้วที่เป็นแก้วมานะคะก็แตกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ บนอาคารเรียนนะคะอย่างโรงเรียนเราก็ มีคนหกล้มตลอดนะคะเพราะพื้นมันขรุขระใช่ไหมก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ การลื่นหกล้มการตกบันไดอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าอันตรายที่เกิดขึ้นในสนามเด็กเล่นนะคะจากการเล่นของเด็กๆนะคะมีมากมายเลยแล้วก็ในพื้นที่รกร้างหรือมุมอับนะคะก็อาจจะมีงูมีสัตว์มีพิษต่างๆนะคะก็ต้องระมัดระวัง โรงเรียนนะคะอันตรายเกิดขึ้นได้เสมอนะคะอาจจะมาจากตัวเราเองจากเพื่อนหรือสภาพแวดล้อมดังนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองเวลาทำกิจกรรมที่โรงเรียนเพื่อความปลอดภัยนะคะ อีกอันนึงนะคะใกล้จบแล้วนะคะอันตราย ที่มาเดี๋ยวครูขออนุญาตกดออกก่อนเนาะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของอันตรายจาก ของเล่นใช่ไหม เดี๋ยวนะขอโทษแป๊บนึงค่ะ โอเคปิดอันนี้ไปก่อนเนาะ โอเคอันนี้โอเคค่ะ ไปต่อนะคะสำหรับอีกอันนึงที่เราจะเรียนนั่นก็คืออันตรายจากการเล่นนะคะ อันตรายจากการเล่นก็มีเยอะแยะมากมายเลยเพราะเด็กๆชอบเล่นใช่ไหมคะเล่นมันสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะแล้วก็ทำให้เรามีเพื่อนเนาะได้เล่นกับเพื่อนๆนะคะ การเล่นเนี่ยมีลักษณะการเล่นที่ดีและการเล่นที่ไม่ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทบทวนอีกรอบนะการเล่นที่ดีนะคะการเล่นที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้เนาะออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะคะเป็นการเล่นที่ดี เล่นในอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นไม่มีฝุ่นละอองนะคะ เล่นให้เหมาะสมกับวัยของตัวเองไม่เล่นผาดโผนเนาะไม่เล่นการพนันหรือมุ่งผลแพ้ชนะนะคะ แล้วก็เล่นหลายคนก็ดีกว่าเล่นคนเดียวใช่ไหม แล้วก็ลักษณะการเล่นที่เป็นอันตรายนะคะการปีนป่ายบนที่สูงการเล่นสิ่งของอันตรายอย่างไฟนะคะไม้ขีดไฟหรือของมีคมเอามาเล่นกันอย่างนี้นะคะไม่เล่นตามกติกาที่กำหนดไว้อันนี้ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ เล่นโดยไม่สวมรองเท้าอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอาจจะโดนอะไรตำได้นะคะ เล่นในสถานที่อันตรายต่างๆนะคะห้องเก็บของสถานที่รกร้างอย่างนี้นะคะไม่ควรไปเล่นนะคะ ใช้อุปกรณ์แหลมคมนะคะเล่นโดยที่เราแบบไม่ระมัดระวังด้วยเนาะแล้วก็เอามาเล่นจริงๆมันไม่ควรเอามาเล่นลูกนะคะ ถ้าทำงานอะไรเงี้ยทำกิจกรรมอันนี้เอามาทำได้เนาะแต่ถ้าเอามาเล่นกันไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ การเล่นเนี่ยก่อให้เกิดความสนุกสนานใช่ไหมอย่างที่ครูบอกไปแต่ถ้าเราเล่นไม่ระมัดระวังเล่นไม่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะดังนั้นต้อง ปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะต่อไปเป็นการเล่นจากของเล่นนะคะ ขอไปการเดินทางก่อนเลยเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป การเล่นก่อนแล้วกันนะ โอเค ทำไมมันไม่ขึ้นอันตรายจากการเล่นล่ะ ของเล่นมาแล้วนะคะ ของเล่นเนี่ย นะคะเด็กๆเราเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะในงั้นครูจะพูดไวๆเลยนะคะเพราะเด็กๆน่าจะจำได้อยู่เนาะนะคะของเล่นที่ดีก็ทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะแล้วก็มีผลต่อพัฒนาการอย่างยิ่งเลย อันตรายจากของเล่นนะคะของเล่นที่มีขนาดเล็กเราอาจจะกลืนกินเข้าไปทำให้มันไปอุดหลอดลมเสียชีวิตได้ใช่ไหมของเล่นที่พองน้ำได้นะคะถ้ากลืนเข้าไปก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายและทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน ของมีคมต่างๆนะคะถ้าไม่ระมัดระวังก็จะเกิดบาดแผลแล้วก็ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บได้ด้วย ของเล่นที่มีสีสันฉูดฉาดนะคะถ้าเอามาอมมากินนะคะก็จะมีสารเคมีปะปนไปเราเอามาเล่นแล้วเราไม่ค่อยล้างมือก็จะมีอันตรายต่อร่างกายของเราได้ นะคะรวมถึงกระเทียมพลุดอกไม้ไฟนะคะของเล่นที่มีประกายไฟสิ่งเหล่านี้เนี่ยก่อให้เกิดเสียงดังและทำให้เกิดประกายไฟเป็นอันตรายต่อเราและคนรอบข้างนะคะถ้าเราเล่นแล้วเราอยู่ใกล้กับเขามากๆก็จะทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บหรือพิการได้ ของเล่นอีกชนิดนึงก็คือปืนอัดลมนะคะอันนี้ทำให้บาดเจ็บได้ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เนาะทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะคะ โอเคของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันหลายๆคนมีของเล่นชิ้นโปรดใช่ไหมคะดังนั้นต้องระมัดระวังเพราะเราไม่อยากให้ของเล่นเป็นอันตรายต่อเรานะคะเราอยากให้เล่นแล้วมีความสุขแล้วก็เด็กๆเนี่ยจะได้ปลอดภัยอย่างเต็มที่เนาะโอเคและสุดท้ายนะคะเรื่องที่เราเรียนไปนั้นก็คืออันตรายจากการเดินทางนั่นเองค่ะ การเดินทางมีหลายรูปแบบใช่ไหมคราวที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะประกอบไปด้วยการเดินทางทางบกการเดินทางทางเท้า การเดินทางทางน้ำแล้วก็การเดินทางทางอากาศนะคะอุบัติเหตุจากการเดินทางเกิดขึ้นได้เสมอค่ะถ้าเราไม่ระมัดระวังรวมถึงคนอื่นไม่ระมัดระวังหรือประมาทนะคะก็ทำให้เกิดอันตรายได้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการเฉี่ยวชนบนท้องถนน นะคะการเมาแล้วขับอันนี้ทำให้เกิดอันตรายอย่างมาก การข้ามถนนผิดวิธีนะคะหรือข้ามแล้วไม่ระมัดระวัง การพลัดตกจากยานพาหนะซึ่งทำให้บาดเจ็บเสียชีวิตได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ การป้องกันอันตรายจากการเดินทางนะคะเด็กๆควรจะ นั่งอยู่กับที่ใช่ไหมควรจะสวม หมวกกันน็อกใช่ไหมคะรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะเพื่อความปลอดภัยและหากข้ามถนนก็ต้องใช้สะพานลอยหรือทางม้าลายรวมถึงจะต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีก่อนที่จะข้ามนะคะต้องระมัดระวังตัวเอง เวลาเดินริมถนนนะคะเด็กๆควรเดินชิดขวามือแล้วก็ไม่หยอกล้อกันในขณะเดินเพราะว่าเราจะขาดความระมัดระวัง ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย การเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นสิ่งที่เราทำเป็นประจำในชีวิตประจำวันนะคะเราต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาต้องระมัดระวังรู้จักป้องกันอุบัติเหตุนะคะเพราะเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเราได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้เนาะเด็กๆนะคะครูก็ทบทวนบทเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะส่งเป็นคำชี้แจงนะคะพร้อมกับ ข้อสอบไปให้นะคะข้อสอบของเรานะคะเป็น ข้อสอบที่ทำเป็นเกมนะคะครูแนะนำเด็กๆว่าตัวมันค่อนข้างเล็กนะซึ่งครูแบบปรับไม่ได้จริงๆนะคะวิธีการแก้ก็คือให้เด็กๆหมุนหน้าจอเป็นแนวนอนนะคะหรือถ้าใครทำในคอมพิวเตอร์หรือจอใหญ่ๆจะดีมากนะคะก็จะทำให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครมีปัญหามันมองไม่เห็นจริงๆพยายามแล้วนะคะหมุนหน้าจอไปแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะก็ให้ติดต่อครูโดยตรงส่วนตัวเลยเดี๋ยวครูจะส่งข้อสอบให้เป็นรายบุคคลนะคะสำหรับคนที่ติดขัดจริงๆนะคะครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในการสอบนะคะขอบคุณตลอดทั้งเทอมที่ผ่านมานะคะที่เด็กๆตั้งใจเรียนเสมอมาและเดี๋ยวเจอกันใหม่ป.2 นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย